Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับความพร้อมของทีมนะตอนนี้ เราได้พักนะกลางสัปดาห์เราไม่มีเตะเพราะฉะนั้นในความสมบูรณ์ของนักเตะผมว่าเกือบ 100% นะครับแล้วก็สำหรับการลงทีมกับ 18 ปีนะครับก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ให้น้องๆนะฮะ18 ปีที่ได้เข้ารอบนะฮะที่ไป แข่งที่เชียงใหม่นะได้ประสบการณ์จากเรานะฮะแล้วก็ทางสโมสรเองก็อยากดูตัวผู้เล่นนะที่คนไม่ลงแล้วก็ทำงานได้ดี นะครับแล้วก็2คนนะฮะที่ ติดโทษแบน นะครับทั้งเจ้ามาร์คใหญ่เองแล้วก็ จูเนียร์นะครับก็แน่นอนนะฮะผลกระทบกับทีมมันก็มีนะแต่ว่า เรามีตัว spare หรือตัวที่ ลงไปทดแทน ได้นะครับก็ ไม่ประมาทคู่ต่อสู้นะครับ ในการที่จะไปเยือนสุราษฎร์นะครับ ไม่มีประมาทแน่นอนนะครับว่า เลกแรกเราชนะเข้ามานะครับ 8-0 นะครับแต่ว่าในเกมการแข่งขันแล้วนะครับก็ต้องเต็มที่นะครับแล้วก็เราก็ตอนนี้ก็คาดหวังนะครับในเกมแต่ละเกมนะแมตช์ต่อแมตช์นะครับเพราะว่าเรา มองภาพอื่นไม่ได้แล้วนะครับไม่งั้นจะตาม ที่หัวตารางไม่ทัน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่น้องๆนะฮะต้องเอาไป นะฮะศึกษาแล้วก็ลงไปเล่นตามเทคนิคที่วางไว้นะครับแล้วก็ สถานการณ์โควิดนะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็จะเป็นแมตช์ปิดนะครับก็ ไม่ได้กระทบอะไรมากนักนะครับเพราะว่าผมว่า ในส่วนของนักเตะเองนะผมว่าก็มีความพร้อม 100% แล้วก็เชิญชวนแฟนบอลชาวนครศรีธรรมราชนะครับไปไม่ได้นะครับดูนะทางไลฟ์สดทางเพจสโมสร นะครับแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้พวกเรานะจะทำหน้าที่นะให้ดีที่สุดนะครับเพื่อชาวแฟนบอลนครศรีธรรมราชขอบคุณมากครับ